สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel นะฮะ วันนี้ นะครับผมก็อยู่กับ Jack998 อีก
Betting time is over. In this lightning round available 4 bets.
แล้วนะฮะ มาหา เกมเล่นกันนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะพามาเล่นบาคาร่า สายฟ้านะฮะ
Thank you, wish you all the best.
นะ วันนี้เช่นเคยครับผมจะให้มีการ ประชันระหว่าง
Baccarat for the
คน 2คนนะฮะ
bank over.
นะกับน้อง2คนนะครับ
Player wins in this round with 4 Congratulations to the winners.
เฟสกับเปตองนะฮะ นะมาแข่งกันนะครับว่าใคร
Thank you so much for this round.
จะ
Betting time is over.
ได้หรือเสียมากที่สุดนะฮะสองคนนี้นะฮะ โดยจะให้นะผมจะเชื่อพวกมันนะฮะ จะวางเดิมพันนะจะวางเดิมพันกับมันนะฮะ10รอบนะฮะดูหน่อยนะฮะว่ามัน
Last lightning.
พูดผิด มาดูหน่อยนะฮะว่ามันสองคนเนี่ยนะฮะให้ทายคนละ10รอบ เนี่ย
Betting time is over. In this lightning round,
จะได้หรือ เสียนะฮะกับบาคาร่าสายฟ้านะฮะโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ
7 cards. Thank you. Wish you best of luck.
สำหรับเงินเดิมพันของผมนะฮะนะเอ้ยเงินไม่ใช่เงินเดิมพันสิเงินทุนนะฮะ
Player 8 for the bank
เงินทุนของผมตอนนี้นะฮะมีอยู่ 11,000 นะฮะ
Congratulations. Good luck in the
451 บาทนะฮะนะเดี๋ยวจะเริ่มจากใครก่อนดีนะฮะเอาเป็นเฟสก่อนละกันนะฮะนะดูเฟสมาดูเฟสนะฮะ10รอบนะฮะการแทง10รอบนะฮะ10ครั้งนะฮะของเฟสนะฮะจะได้หรือเสียนะโอเคฮะ
Betting time is over.
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ฮะ
In this lightning round available
โอเคเดี๋ยวรอรอบหน้าฮะเขาแทงไปแล้วนะ
Wish you best of luck.
รอรอบหน้า สำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปผมอยู่นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณใน
One for the player, one for the bank, it's a double draw.
การรับชมนะฮะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะ
Banker wins in this round with one over Baccarat. My compliments to the winners.
สำหรับผมนะฮะเล่นบาคาร่าแค่แก้เครียดนะฮะไม่จริงจัง
Thank you players. Thank you. Wish you that's silence.
เอาเฟสเอา ครั้งแรก
And welcome to the season.
รอบแรกเอา ฝั่งไหนฮะ
Players nice to see you. Thank you so much for joining us.
เจ้ามือนะฮะ
Have a good day.
เฟสเลือกฝั่งเจ้ามือนะครับรอบแรกนะฮะ
Starts and all pay attention.
ลองเชื่อเด็กหน่อยฮะนะจะดวงดีหรือ จะดวงดีไหมนะฮะจะเฮงหรือจะ แป๊กนะฮะ
Betting time is over. In this lightning round shows 4 cards.
รอบแรกนะฮะ รอบแรก
Thank you, wish you best of luck.
วันนี้มาดูกันนะครับว่าเฟสกับเปตองใครจะชนะนะฮะครั้งที่แล้วใครชนะเปตองนะฮะ
Baccarat for the player, lightning card for the bank
เอาแล้วฮะ
in total, extra card for the player,
มีไพ่สายฟ้านะฮะเจ้ามือชนะฮะ
with over King of King, last
โอ้โหฮะรอบแรกได้ไพ่สายฟ้านะฮะ
special
ได้มา 1,400 ฮะ
and my congratulations to playing
รอบแรกใช้ได้ นะฮะ รอบแรกเราได้แล้วรอบสอง
players. Thank you, betting time.
เจ้ามือนะฮะ
Place your bets inside
รอบแรกเจ้าเฟสแทงถูกนะฮะแถมได้ไพ่สายฟ้าด้วยนะฮะคูณ3เท่านะฮะเฮงนะฮะเฮงนะฮะเปิดมาดีครับเปิดมาดีรอบที่2ฮะรอบที่2ฮะ
Betting time is over. In this lightning round shows 2 cards and 4 of clubs and 10 of diamonds with 3x. Thank you, wish you all the best.
ไพ่สายฟ้ารอบนี้มี2ใบนะครับ
3 for the player, 7 for the bank,
ไพ่ดีนะไพ่ดีนะ
and banker wins
ชนะอีกแล้วฮะรอบ2ฮะถูก2รอบติดแล้วฮะ
winners.
เอาแล้วเอาแล้วครับมาแล้วครับรอบที่3ผู้เล่นนะฮะ เจ้าเฟสทายถูก2รอบติดแล้วนะฮะยังไม่เสียเลยนะ
One last game in the row for the bank your side.
ครั้งนี้มาดีฮะครั้งที่แล้วนี่ทำความยับเยินเสียหายไปเยอะเลยนะฮะครั้งที่แล้วนะ ฮะรอบที่2นะฮะรอบนี้ใช่ไหมเฮ้ยรอบที่3นี่รอบนี้ รอบที่2รอบ3รอบ 3นะรอบนี้รอบที่ 3
Bets from the bottom. In this lightning round available free cards. Thank you, wish you all the best.
โอ้ โหฮะโอ้โหไพ่
Lightning card unlocked for the bank, your side 6 for the player, 3 for the bank, extra card for the bank, 1 more lightning card.
ดีด้วยฝั่งนู้น ผู้เล่นชนะฮะ
Player wins with 6 over 4.
ถูก3รอบติดแล้วฮะ
Congratulations. Thank you so much for support and wish you best of luck in the future games in the betting round.
3รอบติดแล้วฮะ รอบที่ 4ครับ รอบที่ 4 ฮะ ผู้เล่นนะฮะ
Play from the bets and bets.
โอ้โหฮะ น้องก็ถูก4รอบติดแล้วเนาะเฮ้ย3รอบติด ใช่ไหมอันนี้รอบที่4นะฮะ ถูก3รอบแล้วนะฮะไม่ผิดเลยนะครับรอบที่4ฮะ
Seconds left. Closing bets. In this lightning round available free cards.
รอบที่4 นะฮะ
Thank you, wish you best of luck. Lightning card unlocked for the bank your side, it's a free for the player, 1 for the bank, double draw.
โอ้โห
Banker wins with 9 over 1 with
เจ้ามือชนะฮะรอบที่ 4ผิดนะครับ
points winners, especially compliments from multi-players winners in the lightning.
รอบที่4 ผิดนะโอเคไม่เป็นไรครับรอบที่5ฮะ
Also, my time is up, wish you best of luck with
เจ้ามือนะฮะแทงฝั่งเจ้ามือสีแดงนะฮะ เปลี่ยนคนนะฮะเปลี่ยนคนจัดไพ่นะฮะ
Hello, ladies and gentlemen. Nice to see you all tonight. My name is Lola and I'm going to be with you for the next half an hour session. Just one moment and we will start to play.
พูด อะไรครับฟังไม่รู้เรื่องฮะ
Be patient. How are you tonight?
เอาละฮะรอบที่5นะฮะ ของเจ้าเฟสนะฮะรอบที่5นะ <coughs> ทำอะไรครับ เอาฮะมาสักทีฮะมาสักทีฮะ
Now then, ladies and gentlemen, can you please log me in? 22996 996. Thank you.
เอาฮะมาสักทีฮะ
Thank you for being patient, everyone. We can start the game now. Thank you so much for waiting. 3 lightning cards in this round. All the best.
มาครับมาฮะ
So then this is 5 for the player, 1 for the bank, extra card for the player, 1 more card for the bank as well.
เอาฮะ
This time banker wins 8 over 7.
ชนะ ฮะ รอบที่ 5ใช่ไหมรอบที่5ป่ะรอบ
My congratulations to everyone in the winners list: Danger, Card Cacao, PVK, HD, TL1, APC, and all of you in the winners list.
นี้ รอบที่ 5 ทายถูกนะครับรอบที่ 6ฮะรอบที่6 ผู้เล่นนะฮะรอบที่6
Well done.
ตอนนี้ผิดไปแค่รอบเดียวเท่านั้นเองนะ ฮะ
Placing bets and side bets, please.
ใช่ไหม
We're going to start one more round again.
จะเฟสทาย ผิดไปแค่
Great to see all of the new people here.
รอบเดียวนะฮะอันนี้รอบที่6 นะฮะ
Join in Baccarat Let's Play. Hello, Shirley.
Good luck, betting time is over, and this time we're having 3 lightning cards.
เอาฮะ
All the best.
ไพ่สายฟ้ารอบนี้มี3ใบครับ
This is 8 for the player and 5 for the bank, and player wins 8 over 5.
โหไพ่ สวยฮะไพ่สวยฮะ ชนะอีกแล้วฮะ รอบที่6ท้ายถูกอีกแล้ว
So gentlemen, my congratulations with victory to everyone who had some bets and players hand.
ฮะ โอ้โห6 รอบผิดแค่ รอบเดียวนะฮะ รอบที่7ครับรอบที่ 7
Brilliant. Moving on to the next round, you're more than welcome to place the bets.
ฮะ เจ้ามือ
New guests, you're more than welcome to take part during Lightning Baccarat.
รอบที่ 7 นะครับ
Pleasure to see you all tonight.
สนใจเล่นหรือเปล่า
Welcome Selena, Mike, Will, Sumi, and Shirley.
รอบที่7นะ ฮะ
Thank you for betting. Betting time is over now. In this round, we're going to have 4 lightning cards. Good luck and all the best. Let the game begin. So that's 1 for the player and 4 for the bank. Extra card for the player, so in this round, banker wins 4 over Baccarat.
เอาละ ฮะ ชนะอีกแล้วฮะได้อีกแล้วฮะรอบที่
Funny, CN1, AA,
7ใช่ไหม รอบที่ 7ถูกอีกแล้วฮะ
JJ,
ทายมา7รอบ ผิดรอบเดียวเท่านั้นเนี่ยรอบที่ 8ครับ
EPC, my congratulations to everyone who is the winner in this round.
เอาแล้วฮะมาแรงฮะมาแรงฮะ
Brilliant. Keep on playing, keep on winning, waiting for the bets inside, but again, we're going to start one more round.
เด็กพวกนี้ดวง ใช้ได้นะฮะ รอบที่ อันนี้รอบที่ไหนรอบ ที่ 8 ดิ
New guests, you're more than welcome to participate.
รอบที่ 8นะฮะรอบที่ 8
Let's see what's next. Good luck. Betting time is over.
เดี๋ยวมาดูกันนะ ครับครบ 10เนี่ยจะทำเงินได้เท่าไหร่
Having only 2 lightning cards, 8 of hearts, 4x multiply, King of clubs, 4x.
เอามีไพ่ สายฟ้า 2ใบนะฮะรอบนี้
Good luck. So this is 7 for the player and 3 for the bank.
เอาแล้ว ฮะ เอาแล้ว ฮะ
Additional card for the bank, so in this round player wins 7 over Baccarat.
แปว แววแววฮะรอบนี้ เอาลืมวางเงินน่ะ
Congratulations to everyone who is lucky in this round and everyone who is the winner.
โอ้ยผมมัวแต่คุยลืมวางเงินฮะเอาใหม่เอาใหม่รอบ ที่ 8 ใหม่ครับลืมวางเดิม
Thank you for your participation.
พันฮะ
Now it's time for you to place the bets for one more round again, everyone.
เบอร์นะฮะ เอาฝั่งไหน
We had one player's hand, one banker's hand.
ผู้เล่นนะฮะ ครั้ง รอบที่แล้วผมผิดนะฮะมัวแต่
Can you guess what's next?
คุยนะมัวแต่พูดนะฮะ
Is it time for us to have a banker hand?
ลืมวางเดิม พันนะโอเค
Let's see.
รอบที่8ใหม่นะฮะ
It's been only 2 rounds with multiplier winners in the last 10 sessions.
เมื่อกี้ลืมวาง เดิม พันนะ
Bets are closed, and we're having 2 lightning cards in this round, 6 of spades, 2x multiplier, and 8 of diamonds, 4x.
เอาละฮะรอบที่ 8 นะฮะ ทายไป7 รอบนะฮะผิดแค่รอบเดียวนะฮะรอบนี้รอบที่8
All the best. Let the game begin. This is cutting card, everyone. Last game of the shoe. One moment, please. Cutting card.
ลุ้นนะฮะลุ้นนะฮะ
1 for the player, Baccarat for the bank, extra card for the player, one card for the bank.
โอ้โห เอาละ ฮะ อ้าว ชนะอีก แล้วฮะ
Ladies and gentlemen, player wins 9 over 4.
ได้อีกแล้วครับ 1,000 บาทฮะ
Congratulations to everyone in the winners list for players hand.
ใช้ได้เลย ฮะ 8 รอบถูก 7 รอบนะฮะผิด
Thank you for participating.
แค่นี้รอบที่9ฮะรอบที่9ฝั่งไหน
I will proceed to change the shoe. Please wait, and then we'll be able to continue the game.
ผู้เล่นนะครับ ถือว่าดวงดีมากๆนะครับน้องเขาดวง
New guests are more than welcome to join Lightning Baccarat.
ดีมากๆเลยนะฮะ อันนี้รอบที่ 9นะครับทายไปแล้ว8นะครับผิดแค่1เท่านั้นนะฮะอันนี้รอบที่9นะฮะ โอ้โหฮะวันนี้มาแรงนะฮะ ครั้งที่แล้วนี่พากูย่อยยับมากนะฮะ
Thank you for being patient. I will proceed to game 7 cards.
โดนไป 2,000 บาทนะฮะ อันนี้รอบที่9ครับ
Thank you so much. It's time for you to place the bets for the first round.
รอบที่ 9 นะครับ
Place the side bets as well, ladies and gentlemen. Hello, good evening, Arian. Hello, how are you tonight?
มาเลยฮะรอบที่ 9 แล้วนะฮะ ลุ้นนะ ครับ
Great to see you there. Welcome, Belle. Join the game. Thank you for the bets.
อะไรอ่ะ
Betting time is over now. Having two lightning cards, 10 of clubs, 4x multiplier, 9 of diamonds, 5x multiplier.
ไพ่สายฟ้ามาแล้วฮะ มี2ใบนะฮะ คูณ 4 กับคูณ 5 ครับ อันนี้รอบที่ 9 นะฮะ
1 for the player and 7 for the bank.
โหไพ่ก็สูง นะ
Extra card for the player, and this round banker wins 7 over 1.
รอบนี้ ทายผิดนะครับ เอ้ย ลืมวางเดิมพันเห รอ
Everyone who managed to win with banker, my special congratulations, well done, enjoy victory.
อะไรครับผมลืมวางเดิมพันอีกแล้ว ใช่ไหม
Time is running already.
วางเสีย เหรอ
Get ready for the second round.
อ๋อ เสียแล้วรอบที่ 9ผิดนะโดนเก็บตังค์
Feel free to place the bets again.
ไป ว่าลืมไม่ได้ลืมวาง เนาะ
Don't lose a chance to win one nice combination on initial cards.
โอเค ครับรอบที่ 10 ฮะ รอบที่9ผิด รอบที่ 10
Don't forget to place the side bets as well.
ผู้เล่นนะฮะ
Good to see you, Clark.
เอา กดไม่ทัน
Hello.
วางแค่ 250 บาทเองไม่เป็นไรฮะ
Bets are closed. Having 3 lightning cards in this round.
กดไม่ทันนะ
Good luck and all the best player.
โอเคครับ ครั้งนี้เราไม่ได้วาง500เราวางแค่250บาทนะ รอบที่10ฮะรอบสุดท้ายฮะ
That's Baccarat for player and a pair. 2 for the bank, 1 more card for the player, extra card for the bank.
เอาแล้ว
So ladies and gentlemen, in this round, player wins 9 over Baccarat.
ชนะฮะ เสียดายมากๆ นะฮะ
Everyone who wins, my congratulations, especially everyone with side bets and pairs.
นั้นเราจะได้ 1,000 นะฮะ โอเคครับผม
That's a mixed pair for the player.
ถือว่าใช้ได้นะฮะ
Excellent. Good job, winners.
ครบ 10 รอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย
Keep on playing, keep on winning even more.
นะครับ
You're more welcome to place the bets
เจ้าเฟสนะ ครับทายไป 10 ผิดแค่
again.
2ใช่ไหมผิดไป2นะฮะ
Aisha, welcome, Joe.
เดี๋ยวมาดูเงินกันได้เท่าไหร่นะ
Hello. Welcome, Shelley. Welcome, you get client.
เริ่มต้นเรามีเท่าไหร่ฮะ
Time is up. Bets are closed. We're having 3 lightning rounds,
11,451 บาทนะฮะ ปัจจุบันมีเท่า ไหร่
lightning cards in this round. All the best and good luck.
13,000 นะฮะ
Time to start.
กับ51บาท มาลุ้นกันได้เท่าไหร่
Lightning card, everyone.
เจ้าเฟสนะฮะ 10ทายไป10
It's Queen of Diamonds. 3x multiplier for the player, 5 for the player,
รอบนะฮะกับ บาคาร่านะฮะได้เงินมาเท่าไหร่
3 for the bank, additional card for the player, 1 card for the bank as well.
1,600 บาทนะฮะ ได้นะครับไม่เสียนะ ฮะ
So in this round, player wins again 5 over 4.
1,600 บาทนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะ
3x multiplier for player's hand.
ฮะ
My congratulations to Hard Cacao, F,
โอ เคฮะเดี๋ยวมาดู
Missy, HZ, and all who win one win,
เปตองบ้าง นะ มาดูเจ้า เปตองบ้างนะครับว่า
and everyone who wins with player's hand.
10 รอบของเปตองนะจะทายถูกเท่าไหร่นะฮะจะได้หรือเสีย
Well done. Enjoy your great winnings with 3x multiplier.
โอเคครับ มาเปตองรอบ
Waiting for the bets and side bets again, ladies and gentlemen.
ฝั่งไหน
Starts in one more round. New guest,
ไม่ทันแล้วนะรอบหน้าฮะ
card.
คิดช้าไปหน่อย
Thank you so much.
รอบหน้า นะฮะ
Betting time is over. Having 4 lightning cards in this round, and the biggest one is Ace of Clubs, 8x multiplier.
รอบนี้เฟสทำเงินไป 1,600นะฮะ
Good luck. That's 1 for the player, 6 for the bank, extra card for the player. So in this round, banker wins 6 over Baccarat. Everyone who wins with banker this time, my special congratulations. Well done, Bex, HZ, and it's F, 1 win, and all of you in the winners list. Ladies and gentlemen, waiting for the bets and side bets again. This is the new counting down.
มาไปตองฝั่งไหน
Good to see you here tonight, Latino Bet.
เอาฮะ เกือบแทงไม่ทันนะฮะ
Welcome you, Sound.
รอบแรกของไป ตองแทงฝั่งเจ้ามือนะครับรอบ
Bets are closed.
แรกนะฮะ
We are going to have 3 lightning cards in this round.
จะได้หรือเสีย
All the best. Fingers crossed now.
โอ้ ไพ่สวยนะไพ่สวยนะ
So this is 4 for the player and Baccarat for the bank, additional card for the player, double card for the bank.
โอ้ ไม่สวย ตรงนี้แหละ
In this round, I haven't tie with Baccarat.
เสมอนะฮะ
Congratulations to all of the lucky ladies and gentlemen who managed to win with tie.
เสมอ ครับถือว่า ผิดนะ ไม่เป็นไรฮะรอบสองรอบสองฮะ
Thank you so much for your participation.
เจ้ามือครับ
You're more than welcome to place the bets again for one round.
รอบที่สองเจ้ามือนะฮะ เมื่อกี้ไพ่นะฮะน่า ชนะมากนะฮะ
What we had in previous 3 rounds, we had everything.
ดันเสมอนะฮะ
We had a tie, we had a banker,
ศูนย์แต้มทั้งสอง ฝั่งนะฮะ
we had a player with a multiplier. Very nice, beautiful guess what's next.
รอบที่ สองนะฮะรอบที่สองครับ
Thank you so much. Betting time is over now. I'm going to have 4 lightning cards in this round. All the best. Let the game begin.
ไพ่สายฟ้ามี 4ใบนะฮะ โอ้โหฝั่งนู้น ไพ่สวยฮะโอ้
That's 9 for the player, high result, and this is 4 for the bank, and player wins 9 over 4.
โห 9 แต้ม เลยอะ รอบที่สองผิดนะครับ เอ้า
Everyone who got lucky with player's hand this time, my congratulations, well done, enjoy your winnings.
ผิดเนาะ ผิดนะรอบที่สามฮะรอบที่ สามฝั่งไหน
Thank you for your participation.
เจ้ามือนะฮะ
New bets, please, everyone.
รอบที่สามนะฮะ สองรอบนะฮะ
Playing again.
ทายยังไม่ถูกเลย
Having some new people here.
นะฮะ
Welcome to Lightning Baccarat, everyone.
วันนี้ยังไงฮะ
Have a great session tonight and get lucky in the game. Thank you for betting. No more bets. And in this round, we are going to have 3 lightning cards.
ลุ้นนะครับ
Good luck.
รอบที่สามครับ
That's 3 for the player, 3 for the bank.
ยังไงโอ้โหเท่ากันนะฮะตอนนี้เท่ากันโอ้โหเอา
Additional card for the player, extra card for the bank as well.
มีสิทธิ์ชนะ สูงฮะ
Right then, everyone, banker wins 2 over Baccarat.
ชนะฮะรอบที่สามทายถูกนะรอบที่สามทายถูกฮะได้ตังค์มาแล้วนะ
Lucky Ed, Arian Robinson, Rex,
รอบที่สี่ครับรอบที่สี่ ฝั่งไหน
J Jimmy. Congratulations to everyone who is winning.
ผู้เล่นนะฮะรอบที่สี่ฮะ
Thanks for this round. Waiting for the bets and side bets again, ladies and gentlemen. Playing once more.
โหชักกลัวแล้ว
You're more than welcome to join the game, all of the newcomers.
ฮะ
Welcome.
รอบนี้รอบที่สี่นะครับเพิ่งทายถูกไปรอบเดียว เท่านั้นนะฮะ
Time for the bets is over. 4 cards been struck by lightning this time.
ลุ้นนะลุ้นนะ
Good luck, everyone. Fingers crossed for now.
เอาฮะ
And this is 2 for the player and 3 for the bank.
โอ้โห ไพ่ เอา
Extra card for the player, extra card for the bank as well.
ละ เอาไพ่ สูงอยู่ฮะ
So in this round,
ชนะฮะ
player wins 7 over 4.
รอบที่ สี่ทายถูกนะฮะ โอเคฮะรอบที่ห้าฮะ
Everyone who got lucky, congratulations with victory. All of the lucky ladies and gentlemen in this round.
เจ้า มือ นะ
Thank you so much. It's the new counting down on your screens. Feel free to place the bets inside. Bets again, ladies and gentlemen.
รอบที่ห้านะครับ รอบที่ห้าของ
We had 3 player hands in the last 3 rounds, 1 banker.
เปตองนะฮะ รอบที่ห้านะ ฮะ
Let's see what's next. No more bets.
เพิ่งถูกไปแค่เท่าไหร่สองรอบเท่านั้นนะฮะ
And we're having 3 lightning cards this time.
นี่รอบที่ห้านะฮะ ใช่ไหมรอบที่ห้า
Good luck. All the best. So this is 7 for the player and 5 for the bank. Additional card for the bank. So in this round, player wins 7 over 5.
เอาฮะรอบที่ห้าทายผิดนะฮะ
Hard Cacao, Hussein, F,
เสียเงิน นะฮะรอบที่หก
Edgegun, CT65, and everyone in the winners list for players hand.
ผู้เล่นครับ
My congratulations, enjoy your winnings.
ผู้เล่นนะฮะ วันนี้เปตอง drop มากนะฮะ
2 rounds in a row with player.
ทายถูก น้อยมากนะฮะเพิ่งถูกไปแค่สองนะฮะ
Let's see what's next. Waiting for the bets and side bets again, everyone.
นี่รอบที่ หกครับ
Yuxel Day, welcome join, hello. Welcome Armin, welcome Mike. Time for the bets is over. We're having 5 lightning cards in this round. All the best. Let the game begin.
รอบที่6ครับ โอ้โหไพ่ดีฮะ
That's 9 for the player, heart is out, and 5 for the bank, and player wins 9 over 5.
โอ้โห 9 แต้มฮะชนะ แล้วฮะ รอบที่ 6ทายถูกครับรับมา 1,000 บาทนะฮะ
Good job, winners. My congratulations with victory to everyone who wins with player's hand.
รอบที่7ครับ ของเปตองฮะ รอบที่ 7 นะฮะ
Thank you so much for participating.
อะไรนะ
Good luck in the next round.
ผู้เล่น นะฮะรอบ
You're more than welcome to place your bets on side bets.
ที่เท่าไหร่รอบที่7เห รอ นี่รอบที่7นะฮะ
Well, it's been 8 rounds ago since we last time had a round with the multiplier winning.
ลุ้นนะครับรอบที่ 7 ฝั่งไหนฝั่งไหนฮะ
Maybe this time, all the best and good luck to all of you. Betting time is over now.
ไพ่สายฟ้า
On the final lightning card, Ace of Clubs with 3x multiplier.
มาแล้วฮะ โอ้โหมาแค่ใบเดียวนะฮะ
Good luck. So this is 5 for the player, 9 for the bank, and banker wins 9 over 5.
ฮะ โอ้โหทายผิดนะ
Congratulations everyone who is the winner with banker this time.
ผิดนะรอบ ที่7 ผิดนะรอบที่ 8 ครับรอบที่ 8
Enjoy your winnings. Thank you so much for this round.
ฝั่งไหน
You can place in your bets again. It's new betting time right now.
ผู้เล่นนะฮะ
Great to see you here tonight, Funny.
วันนี้ไปตองฟอร์มไม่ดีนะฮะ
Hello, Sam.
ทายผิด เยอะนะฮะ
Slotmate, welcome to Lightning Baccarat. Pleased to see you tonight.
นี่รอบที่8นะครับ
Good luck and all the best. Let's see what's next. Time for the bets is over now. And in this round, we're going to have 3 lightning cards. All the best. Good luck to everyone.
รอบที่8ครับผม
Baccarat for player and 7 for the bank. Additional card for the player. So in this round, banker wins 7 over 2.
ผิดอีกแล้วฮะ
A lucky round for a Heart Cacao, F,
รอบนี้ ครั้งนี้ถือว่า
MCM, Hussein.
ไม่ดีนะรอบที่9ฮะ
Congratulations everyone in the winners list.
ฟอร์มไม่ดีนะครับรอบที่ 9นะวันนี้
For this round, we have 2 bankers in a row.
ดวงไปทำอะไรมาฮะ รอบที่ 9เอาเร็ว
You're more than welcome to place the bets again, everyone. It's new betting time.
รอบที่ 9ครับ
Don't forget about the side bets option as well. Time is over for the bets. And 5 cards been struck by lightning this time. All the best.
โหไพ่รอบนี้ไพ่สายฟ้ามี5ใบนะฮะรอบ
Let the game begin.
นี้
Good luck, everyone.
5ใบเลยนะฮะโหแม่งฝั่งนู้น เลขสวยมาแล้วโอ้โห
This is 9 for the player and 3 for the bank, and player wins 9 over 4.
ผู้เล่นจะได้แล้วฮะเป็น ตองยังไงฮะวันนี้ทาย
Good job, winners. My congratulations with victory to Hussein,
เอารอบสุดท้ายฮะ
Big Big,
เดี๋ยวมาสรุปกันครับเสียเท่าไหร่
123,
รอบที่10ฮะ
Sean, Funny, and all of you in the winners list.
เอาละ ฮะ
Well done. Good luck in next round, everyone.
วันนี้ไอ้เฟสชนะแน่เลยฮะ
New bets waiting. Don't forget about the side bets option as well.
เป็นตองขาดทุน นะเฟสได้กำไรนะ
You guess you're more than welcome to participate. We still got a couple of seconds left. Time for the bets is over.
เอาละฮะรอบสุดท้ายนะฮะรอบสุดท้าย
In this round, we're having 2 lightning cards, 2 of hearts, 2x multiplier, 3 of hearts, 3x.
แล้วนะฮะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
Good luck, all the best.
Well then, this is 5 for the player and this is 1 for the bank.
โหฮะ เอาฮะ
Extra card for the player and a multiplier card.
โอ้หก โอ้โหฮะมีไพ่สายฟ้าด้วยนะฝั่ง
2 of hearts, 2x.
นู้น 7 แต้มนะฮะ
Multiplier for player, extra card for the bank.
โอ้รอด ไปฮะชนะ
Banker wins 8 over 7.
รอดไป ครับ
Congratulations to everyone who wins in this round with banker.
โอเคฮะครบ 10 รอบเดี๋ยวมาสรุปนะฮะเปตอง สร้างความเสียหายไปเท่าไหร่
Good luck in next round, everyone. It's betting time.
นะ
Feel free to place any bets now.
โอเคครับผม ตอนเปตอง เล่นนะฮะเรามีเงิน
Greetings to J Caps.
เท่าไหร่ 13,000 กับ51
Welcome Tech.
บาทนะฮะ
Welcome Sherlock Holmes. Welcome to Lightning Baccarat.
ณตอนนี้ นะฮะเรามีเงินเท่าไหร่ 11,501 บาทนะฮะ
My pleasure to see you tonight. Thank you for betting. Betting time is over now. In this round, we're going to have
สรุปนะครับวันนี้ นะฮะ
5 lightning cards. Good luck.
เฟสทำ เงินไป 1,400 นะฮะส่วนเปตองนะฮะสร้างความเสียหายนะฮะไป
All the best, everyone. 8.
1,550 บาทนะฮะวัน นี้นะฮะ
This is 6 for the player and Baccarat for the bank and a pair. Well done, everyone who signed bets.
ขาดทุนนะฮะ เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ ขาดทุนนะฮะ
Extra card for the bank, and this time wins 6 over 1.
เข้าเนื้อเราไปนะฮะ เข้าเนื้อไปประมาณเท่าไหร่
Congratulations, compliments to everyone who is a winner. Thank you for this round.
เข้าเนื้อไป 100 กว่าบาทนะฮะก็โอเคไม่เป็นไรนะฮะ
Well done, everyone who signed bets and pair. That was the colored pair.
สนุกสนุกนะฮะวันนี้นะฮะ
Place the bets if you're ready to continue the game.
วันนี้นะฮะสองคนมันนะฮะทำ เงินไม่ได้นะ
Place the
ครับ
bets, please. New guests are more than welcome to take part.
ติดลบ นะฮะติดลบวันนี้เสียไป100 กว่าบาทนะไม่เป็นไรครับผมเล่น
Buy extra card on banker's hand because you expand the LPR.
แค่สนุกสนานนะฮะ ไม่จริงจัง <laughs> ไม่จริงจังไม่จริงจังสินะ
Thank you so much. No more bets.
โอเคครับสำหรับคลิป หน้า
Two lightning cards, king of spades, 5x 7 of hearts, 2x.
เดี๋ยวมาใหม่ฮะเดี๋ยวจะพามาเล่นใหม่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าครั้งหน้าเนี่ย
Good luck.
สองคนนี้จะทำเงินได้เท่าไหร่นะฮะวันนี้นะสรุปนะเฟสชนะนะฮะเฟสทำเงินไป 1,400 ไปตองนะฮะติดลบ
2 for the player and 8 for the bank, and banker wins 8 over 2.
นะ ติดลบไป 1,500 กว่าบาทเลยนะฮะ
Well done, everyone who wins.
โอเคครับผม
My congratulations.
ยังไง วันนี้ก็สวัสดีนะฮะ
Well done, F, M, C, N.